สวัสดีครับทุกคนและยินดีต้อนรับกลับสู่ IceStyleCG กับผมไอซ์ครับ วันนี้ผมอยากจะขอใช้เวลาตรงนี้เพื่อพูดถึงเรื่องราวของบุคคลท่านหนึ่งครับ บุคคลที่ใช้ช่วงเวลาในชีวิตของเขาสร้างแรงบันดาลใจ และจุดประกายความคิดให้กับคนรุ่นใหม่นับล้านคนในสหรัฐอเมริกา และสร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญให้กับการเมืองในยุคของเรา เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวชีวิต ผลงานและมรดกที่ยิ่งใหญ่ของชายที่ชื่อว่าชาร์ลี เคิร์กครับ เขาคือผู้ก่อตั้ง Turning Point USA องค์กรที่เปรียบเสมือนบ้านของนักอนุรักษ์นิยมรุ่นใหม่ และเป็นหนึ่งในพันธมิตรคนสำคัญที่สุดของประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักเส้นทางชีวิตที่น่าทึ่งของเขา จากจุดเริ่มต้นจนถึงวันสุดท้ายที่เขาทิ้งไว้เพียงตำนาน ให้ผู้คนได้จดจำครับ ชาร์ลี เคิร์ก เสียงแห่งแรงบันดาลใจ มรดกที่ไม่มีวันเลือน เรื่องราวของชาร์ลี เคิร์กเริ่มต้นขึ้นที่ชานเมืองชิคาโกครับ เขาเติบโตมาในครอบครัวชนชั้นกลางที่อบอุ่น แต่จุดเปลี่ยนที่หล่อหลอมมุมมองของเขา คือช่วงวิกฤตเศรษฐกิจปี สองพันแปด ครับ เหตุการณ์นั้นทำให้เคิร์กในวัยเยาว์เริ่มตั้งคำถามกับระบบเศรษฐกิจ และบทบาทของภาครัฐ และนั่นคือเมล็ดพันธุ์แรกของอุดมการณ์ที่แข็งแกร่งของเขา ความเป็นผู้นำของเขาฉายแววตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมครับ หลายคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่การที่เขากล้าลุกขึ้นมาแสดงความคิดเห็นเรื่องการขึ้นราคาคุกกี้ในโรงเรียน มันไม่ใช่แค่เรื่องของว่างครับ แต่มันคือการแสดงออกถึงความเชื่อมั่นในการต่อสู้กับสิ่งที่เขาเห็นว่าเป็นการใช้อำนาจที่ไม่เป็นธรรม การเคลื่อนไหวครั้งนั้นทำให้เขาได้มีโอกาสเขียนบทความลงสื่อใหญ่อย่าง Breitbart News และนั่นคือแสงสปอตไลท์ดวงแรกที่ส่องมาที่เขาครับ และจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขาก็มาถึงครับ หลังจากจบมัธยม ในขณะที่เพื่อนๆรุ่นเดียวกันมุ่งหน้าสู่รั้วมหาวิทยาลัย เคิร์กตัดสินใจเลือกเส้นทางที่แตกต่าง เขาเชื่อมั่นในภารกิจที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นครับ โดยวัยเพียง สิบแปด ปีเขาร่วมก่อตั้งองค์กร Turning Point USA ขึ้นมา
วิสัยทัศน์ของ TPUSA นั้นชัดเจนมากครับ คือการปลูกฝังหลักการเรื่องเสรีภาพ ตลาดเสรี และรัฐบาลที่มีอำนาจจำกัดให้กับกลุ่มนักศึกษาและคนรุ่นใหม่ เคิร์กมองเห็นว่าสถาบันการศึกษามักจะมีแนวคิดเอนเอียงไปทางใดทางหนึ่ง เขาจึงสร้างพื้นที่แห่งนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นอีกหนึ่งเสียง และเป็นทางเลือกทางความคิดให้กับเยาวชน
ภายใต้การนำของเขา TPUSA เติบโตอย่างก้าวกระโดด จากองค์กรเล็กๆ กลายเป็นขบวนการระดับชาติที่มีอิทธิพลสูงมากครับ เขาไม่ได้หยุดแค่การจัดกิจกรรมในมหาวิทยาลัย แต่ยังขยายไปสู่การสร้างอาณาจักรสื่อของตัวเอง รายการ The Charlie Kirk Show กลายเป็นหนึ่งในพอดแคสต์การเมืองที่ทรงอิทธิพลที่สุดในอเมริกา นี่คือบทพิสูจน์ความสามารถในการสื่อสาร และเข้าถึงผู้คนของเขาได้อย่างแท้จริงครับ
ในยุคของประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์บทบาทของชาร์ลี เคิร์กยิ่งมีความสำคัญมากขึ้นครับ เขาคือบุคคลที่สามารถแปลอุดมการณ์ Make America Great Again หรือ MAGA ให้คนรุ่นใหม่เข้าใจ และรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งได้อย่างน่าทึ่ง ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ไม่ใช่แค่เรื่องการเมือง แต่เป็นเหมือนพันธมิตรทางความคิดที่เชื่อมั่นในแนวทางเดียวกัน เคิร์กทำงานอย่างหนักเพื่อสนับสนุนทรัมป์และมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการสร้างฐานเสียงคนรุ่นใหม่ที่แข็งแกร่งให้กับพรรครีพับลิกันครับ
แน่นอนว่าเส้นทางของบุคคลผู้สร้างการเปลี่ยนแปลง ย่อมต้องเผชิญกับการวิพากษ์วิจารณ์และบทพิสูจน์มากมาย ซึ่งเป็นเรื่องปกติในแวดวงการเมืองที่มีความคิดเห็นแตกต่างกัน แต่สำหรับผู้สนับสนุนนับล้านของเขา ชาร์ลี เคิร์กคือวีรบุรุษ คือผู้ที่กล้าพูดในสิ่งที่หลายคนไม่กล้า และเป็นผู้ที่ต่อสู้เพื่อความเชื่อของตนเองอย่างไม่เคยย่อท้อ
และแล้วเรื่องราวที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้นครับ ในวันที่ สิบ กันยายน ปี สองพันยี่สิบห้า ชาร์ลี เคิร์กได้จากไปอย่างกระทันหันในวัยเพียง สามสิบเอ็ด ปี จากเหตุการณ์โศกนาฏกรรมที่มหาวิทยาลัยยูทาห์วาลเลย์ครับ การสูญเสียครั้งนี้สร้างความตกตะลึง และทิ้งความโศกเศร้าไว้ให้กับผู้คนทั่วทั้งสหรัฐอเมริกาครับ
ประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ได้กล่าวถึงเขาว่าเป็นบุคคลที่ยิ่งใหญ่และเป็นตำนาน และไม่มีใครเข้าใจหัวใจของเยาวชนในอเมริกาได้ดีไปกว่าชาลี ซึ่งนั่นคือความจริงครับ
แม้ว่าวันนี้ชาร์ลี เคิร์กจะไม่ได้อยู่กับเราแล้ว แต่สิ่งที่เขาสร้างขึ้น ทั้งองค์กร Turning Point USA แรงบันดาลใจที่เขามอบให้กับคนหนุ่มสาว และแนวคิดที่เขายึดมั่น จะยังคงอยู่และส่งอิทธิพลต่อไปอีกนานแสนนานครับ เขาคือบทพิสูจน์ว่าคนหนุ่มสาวคนหนึ่งสามารถลุกขึ้นมาสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้ หากมีความเชื่อมั่น และความมุ่งมั่นที่มากพอ
นี่คือเรื่องราวของชาร์ลี เคิร์กครับ นักเคลื่อนไหวผู้สร้างแรงบันดาลใจและตำนานแห่งแวดวงการเมืองอเมริกันสมัยใหม่ ขอให้เราจดจำเขาในฐานะบุคคลที่ใช้ทั้งชีวิตเพื่อต่อสู้ในสิ่งที่เขาเชื่อครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมเรื่องราวในวันนี้ครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ